สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเล็กจะมาชวนทุกคนปลูกผักขึ้นฉ่ายนะคะ หรือผักขึ้นฉ่ายนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าผักขึ้นฉ่าย มีประโยชน์มากมีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ มากมายเลยสาธยายไม่หมดนะคะ เช่นว่าบำรุงหัวใจนะคะ รักษาอัลไซเมอร์ทำให้นอนหลับสบายนะคะ แล้วก็ เป็นตัวช่วยให้ความดันโลหิตเราดีขึ้นนะคะ การไหลเวียนต่างๆของร่างกายดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะเรามาปลูกผักขึ้นฉ่ายไว้กินภายในบ้านกันนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือ เป็นการเพาะเมล็ดนะคะ จากถาดหลุม นะคะ คือใช้เมล็ดที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ ลงมาถาดหลุมนะคะ ลงไปนะคะ หยอดเมล็ดลงไป ห้าถึงสิบ เมล็ดนะคะ ก็จะได้เป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วันก็จะได้ ต้นกล้าผักขึ้นฉ่ายแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ มาเตรียมดินในการปลูกนะคะ ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็อันนี้เล็กรดน้ำชุ่มลงไปนิดนึงนะคะ ดินนะคะ ที่เราเตรียมก็คือ ดินปลูกนะคะ ที่เราซื้อมานะ แล้วก็เอามาผสมกับแกลบนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอก แกลบแล้วก็ปุ๋ยคอก แล้วก็ถ้าเรามีดินร่วนก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ เมื่อเราเตรียมดิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำ ขึ้นฉ่ายนะคะ ลงปลูกได้เลยนะคะ นี่ปลูกลงไปเลย เวลาปลูกนะคะ กดลงแน่นๆด้วยนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ เพื่อจะให้ขึ้นฉ่ายนะคะ เติบโต ขึ้นมาสวยงามนะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องเบียดกันมากนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> ถ่ายเองคนเดียวค่ะ ไม่มีคนจับกล้องให้ ค่ะ นี่ สิบห้าวันค่ะ ต้นกล้านะคะ ของขึ้นฉ่ายจะได้แบบนี้ เยอะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ไม่มี ปลูกไว้กินภายในครัวของเรานะคะ นี่ขอปลูกตรงกลางอีกนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปบางๆนะคะ โรยลงไปบางๆ แบบนี้นะคะ ตัวนี้คือเล็กใช้ปลูกใน ล้อยางรถยนต์นะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ใส่ดินลงไปนะคะ ข้างล่างเราอาจจะรอง ถุงพลาสติก แต่ว่าต้องเจาะรูนะคะ ให้มีรูระบายเวลาเรารดน้ำลงไปนะคะ น้ำจะได้ไม่แฉะแล้วก็ไม่ขังนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนิดเดียว นะคะ นี่ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ การปลูกขึ้นฉ่ายทำไม นะคะ มาดู ทำไมเล็กถึงบอกว่าต้องหยอดลงไป ห้าถึงสิบ เมล็ดนะคะนี่ค่ะ เวลาเราปลูกขึ้นฉ่ายโตนะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็ถอนขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่สวยงามใช้ประกอบอาหารได้เลยนะคะ สำหรับ ต้นขึ้นฉ่ายที่เหลือ นะคะ เราก็ นำมาปลูกเตรียมดินใส่ถุงถุงดำแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ ก็เตรียมดินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ นี่ขึ้นฉ่ายที่ได้นะคะสิบห้าวัน อันนี้ระยะเวลาเพาะ ที่ทำไว้นะคะสิบห้าวัน ก็มาปลูกนะคะ แล้วก็กดลงให้แน่นๆเนี่ยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รดน้ำนะคะ ก็ ไม่นานนะคะ ขึ้นฉ่ายเราก็จะโต แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ ในการประกอบอาหารหรือว่าแบ่งให้เพื่อนบ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้ได้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ หวังว่าคงเป็นเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ